สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้ จะชวนเพื่อนๆ ตัดแต่งว่านรวยไม่เลิก ให้เขาเป็น ใบสั้น แล้วอยู่ในกระถางแน่นๆเอ่อวิธีการก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะ แค่เราตัดใบที่เขายาวเกินไปแบบนี้ค่ะ ใบที่ห้อยออกมาแบบนี้ ตัดออก ตัดออกแล้วก็ เอาไปปักชำใหม่ อ่าว่านรวยไม่เลิกปักชำง่ายๆด้วยกันตัดใบ แล้วเอาไป วางในที่ ชื้นก็คือในกระถางต้นไม้อื่นที่มีใบบังแดด เขาอยู่ในแดด การปักชำใบก็คือ ให้อยู่ในร่มรำไรให้อยู่ ในที่ชุ่มชื่นแล้วก็มีใบไม้อย่างอื่น ไม้ประดับของเรานะคะที่ช่วยบังแดดให้เขาเขาก็จะแตกต้นอ่อนมาได้ เร็วยิ่งขึ้นแตกรากออกมาเร็วแตกต้นอ่อนออกมาเร็ว เดี๋ยวมาชมกันใกล้ๆค่ะ ใบนี้เหมือนจะหมดอายุแต่ว่าเขาโดนแดดช่วงเช้า กระถางนี้รับแดดช่วงเช้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึงจะออกใบเหลืองแบบนี้ก็ยังตัดไปชำใหม่ได้นะคะตัดให้ชิดเลยนะคะ เวลาตัดสำหรับที่เราจะไปปักชำเนาะ ก็ตัดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดครึ่งได้เลย แล้วเราก็จะเอา ไปวางในกระถางต้นไม้ที่เราจะฝากฝากเขา ดูนะคะเวลา ใบที่เขาได้รับแดด มาก เขาก็จะมีอาการเหลืองอาการไหม้อยู่นะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเขาได้รับแดดแบบนี้ ใบเขาจะสั้น แต่ถ้าต้องการให้เขาใบยาวเราก็ปล่อยได้ปกติค่ะ ใบที่เขาแตกออกมาแล้วยื่นออกมาแล้วไม่สวยก็ตัดออกแล้วก็เอาไปชำใหม่ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะถ้าใบเขาส่งออกไปไม่สวยเราก็ตัดออกเลยเขาก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัดออกเลย พอตัดแต่งออกแล้วเราก็จะได้ กระถาง ใบว่านรวยไม่เลิกที่ โชว์ทุกใบ ในกระถาง โชว์ใบแบบแน่นๆเลยนะคะ ว่านรวยไม่เลิกเป็นไม้หัวที่มีหัวอยู่ใต้ดิน เขาจะแทงใบขึ้นมาเหนือดิน อยากให้สั้นหรือยาวเรากำหนดได้นะคะ ทีนี้ถ้าอยู่ในแดด ถ้าเจอแดด เขาก็จะออกใบเหลืองอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาไม่ตายนะคะ ถ้าต้องการให้เขาใบเขียวสด ทั้งหมดเลยก็คือ วางกระถาง ของว่านรวยไม่เลิกอยู่ในร่มลำไร ถ้าเขาใบยาวออกมาไม่สวยเราก็ตัดแล้วไปชำใหม่ ว่านรวยไม่เลิกไม่มีทิ้งนะคะ ยิ่งเราตัดใบออกไปเขาก็ขึ้นใบแน่นๆใบสั้นแน่นๆเต็มกระถางให้เราได้ชมความงามของเขา อยู่ที่ความชอบค่ะชอบแบบห้อยเป็นหูกระต่ายก็ปล่อยให้เขายาวตามธรรมชาติ ถ้าอยากได้ใบสั้นแน่นๆ โชว์ในกระถางแน่นๆ ก็ใบไหนยาวเราก็ตัดออกไปแล้วก็ไปชำไปปักชำก็จะได้จำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ กระถางนี้ รับแดดเช้า ช่วงบ่ายก็จะร่ม ไม่มีแดด ไม่มีแดดส่องปะทะโดยตรง ก็จะให้ใบเขียวสวย แบบนี้ แล้วก็ให้น้ำให้ทุกวันแต่ว่าไม่ได้ให้จนชื้นแฉะนะคะ ถ้าเขาเจอน้ำขังเขาก็หัวเน่าได้นะคะ ทีนี้ให้ปุ๋ยรุ่นนี้ให้เป็นปุ๋ยคอก ว่านรวยไม่เลิกนอกจากจะ ให้ใบสวยงามโดดเด่น ใบเขานุ่มเหมือนกำมะหยี่เลยนะคะ ใบหนานุ่มแล้วก็ลายใบที่เป็นจุดประ สีเขียวเข้มสลับกับสีเขียวอ่อน เป็นความสวยงามที่ โดดเด่นแล้วนั่งมองไม่เบื่อเลยนะคะ ว่านรวยไม่เลิกเป็น ไม้ประดับที่ น่าปลูกน่าสะสมนอกจากว่าที่จะเขาดูแลง่ายเลี้ยงง่ายแล้วยังเป็น ว่านมหามงคล ที่เชื่อกันว่า ปลูกไว้เพื่อ สร้างความมั่งคั่งมั่งมีร่ำรวย มีเงินทองเต็มกระเป๋า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าเป็นความเชื่อที่คนรักต้นไม้คนปลูกต้นไม้ มีความสุขนะคะ ยิ่งช่วงเวลาที่เขาออกดอกเชื่อกันว่า เราจะมีโชค ได้ทรัพย์ก้อนโตในช่วงนั้น ก็เชื่อกันนะคะ รุ่นนี้ก็เชื่อค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงที่ ถ้าหัวเขามีอายุมากเราเลี้ยงอา อายุเขาถึงเวลาที่จะให้ดอกเขาก็ให้ดอกแต่บางครั้งเลี้ยงมาตั้งนมตั้งนานก็ไม่ออกดอกสักทีนะคะ เวลาที่เขาออกดอกนี่ชื่นอกชื่นใจนะคะ ใบว่านรวยไม่เลิกที่ตัดออกมา เป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ ก็เอามาฝากไว้ในกระถางต้นไม้อื่นได้รุ่นนี้ก็จะฝากไว้ในต้นเรดคองโกนะคะ แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเรดคองโกเป็นไม้ที่ ให้น้ำทุกวัน แบบนี้เลยค่ะเขี่ยดิน ปิด นิดหน่อยหรือเพียงแค่วางอย่างเงี้ยเขาก็ขึ้นได้ แต่ถ้าเราฝังบางส่วนลงไป เขาจะขึ้นได้เร็วกว่าวางไว้เฉยๆ การปักชำก็ง่ายการแต่งใบให้สวย แน่นเต็มกระถางหรือจะปล่อยไว้ให้เป็น ยาวเป็นหูกระต่าย จัดไปตามใจชอบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วิธีการปักชำใบก็วิธีนี้เป็นการขยาย เพิ่มขยายจำนวนได้ในเวลาอันรวดเร็ว ไม่ว่าจะทำขายหรือ ขยายไว้ ตกแต่งสวนไว้ประดับเพื่อ เสริมสร้างความมั่งมีร่ำรวย มีสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกวัน วันนี้ทำคลิปแต่เช้าแดดยังไม่ส่อง ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ